สวัสดีคนวันเสาร์ดวงรายสัปดาห์ 16-23 ส้มมะพยากรณ์นะอ่ะดูดวงกันแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามใจร้อนนะใจร้อนบ้าบิ่นบ้าพลังมากเลยค่ะความมุมานะความพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจความทะเยอทะยานดีสู้ลุยเรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วคนวันเสาร์สู้มาตลอดอาจารย์รู้อาจารย์เห็นนะและอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยได้รับผลตอบรับอย่างที่น่ายินดีความยุติธรรมบังเกิดขยันมากได้มากประสบความสำเร็จเจ้านายเห็นคุณค่าความสำคัญได้รับส่วนแบ่งได้รับผลประโยชน์เงินงานดีข้อเสียของคนวันเสาร์อาจารย์ให้2เรื่อง ใจร้อนวู่วาม ระวังปัญหาและความขัดแย้ง 2. ใจร้อนวู่วามขับรถขับราระวังเฉี่ยวชนไม่ได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่เสียตังค์ไม่ได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่โดนค่าปรับต้องระมัดระวังเพราะว่าไพ่ตาช่างอะเนาะขี้เกียจจะไปเสียค่าขึ้นโรงพักขึ้นลงขึ้นศาลงานดีมีความสำเร็จมีความยุติธรรมสู้ต่อไปยังไงไม่สูญเปล่าเจ้านายเมตตาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนวันเสาร์ ใครกดแชร์กดหัวใจอาจารย์ขอให้รวยของขวัญของรางวัลของมีค่าเงินทองทรัพย์สินส่วนแบ่ง ไพ่ส่วนแบ่งเยอะนะ 1 ส่วนแบ่งที่เกิดจากมรดกผลประโยชน์คอมมิชชั่นนายหน้า เงินหล่นลงมาจากฟ้าโชคลาภฟุกฟลุกถูกหวยฟุกฟลุกแสดงว่าเงินดีเงินเด่นเงินเลิศสัปดาห์นี้ทำบุญกับคนเร่ร่อนคนจรจัดคนขอทานสถานสงเคราะห์และคนยากไร้นะเพราะว่ามันจะมีคนมาเบียดเบียนตังในกระเป๋าพี่ช่วยหนูหน่อยหนูไม่มีตังจะกินแล้วพี่หนูเดือดร้อนจริงๆระวังคนมาขอยืมตังเพราะฉะนั้นเอาตังไปทำบุญกับคนไร้บ้านนะคนอนาถาหรือสถานสงเคราะห์เป็นการแก้เคล็ดเลขนี้งวดนี้มาแน่วันเสาร์งวดนี้มาแน่ถูกหวยแน่เลข6คือเลขนำโชคเลข1ตามมาก็รอดูแล้วกันดวงใครดวงมันเด้ออาจารย์ใบให้แค่นี้สีมงคลนะ สีแดงสีน้ำเงินดีมากแล้วก็ช่วงนี้ความรักเป็นผู้ให้ที่ดีและเป็นผู้รับที่ดีและกรุณามีเหตุผลนะคะช่วงนี้ถือดาบใส่กันยิ่งกว่าพุ่งเข้าใส่กันยิ่งกว่าใจเย็นๆใช้เหตุผลให้มากกว่านี้อารมณ์รุนแรงตลอดคนวันเสาร์เบรกตัวเองนิ่งไว้จะได้ไม่เกิดปัญหาสำหรับคนที่โสดคนโสดมาไวไปไวจ้าไม่ต้องไปอะไรเยอะนะมันมีคนเข้ามาแน่ๆแต่มันมาตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยมันไปแล้วนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้นะสุขภาพระมัดระวังอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความซุ่มซ่ามเกิดจากความประมาทแล้วก็ความใจร้อนใครดูดวงส่วนตัวทักแชทอาจารย์มาได้เลยเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์งวดนี้ขอให้คนวันเสาร์รวยถูกหวยกันทุกคนและอย่าลืมอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ